สวัสดีครับ วันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Aura Craft นะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนต้องทำแบบนี้ ทั้งสี่คนเลย กด craft อะไรเนี่ย ฮะ เหมือน Infinite Craft เหรอ ไม่เข้าใจ Earth เจ้า Earth มา ผมก็จะเอา Earth บวก Earth ได้ Stone Stone บวก Stone ได้ coal coal บวก coal ได้ gem gem บวก gem โอเค ไม่เป็นไร เคลียร์ เอา water บวก water water บวก ocean เคลียร์ อืม fire บวก fire Wi-Fi กดเคลียร์ ถ้าผมใช้นี้นะ กดใช้ stone ไม่ได้เหรอ ฮะ ไปนะ อันนี้บวกกับอันนี้เหรอ เคลียร์ก่อน ถ้าผมออกล่ะ in อ๋อ library สามารถเปลี่ยนได้นะ ลาวา ลาวาเป็นแบบนี้นะ ลาวาก็คือ fire บวก earth นะ Wi-Fi คือ fire บวก fire หยินหยางก็เป็นแบบนี้นะ water บวก fire อันนี้น้ำบวกน้ำนะ อันนี้ผมเอะฮะ unlockable ผมไม่เข้าใจ gem ก็คือ ก็คือเป็น coal บวก coal นะ coal ก็คือนี้ stone บวก stone earth บวก earth what อันนี้ก็ไม่มีนะ นี่ผมได้มาเองเหรอ ฮะ ผมได้ได้ไงอะ What ต่อไปผมก็จะเอา water บวก water ได้ ocean ถ้านี้บวกอีกก็ไม่ได้ ผมไม่ต้องการนั้น เดี๋ยวผมกดใหม่ก่อน fire บวก fire จะรวมไปเรื่อยๆนะ บวกอีกก็ไม่ได้ กดเคลียร์ earth บวก earth earth บวก stone ก็ไม่ได้ กดเคลียร์ wind บวก wind ได้ air air บวก wind ได้ sky อ่ะไม่ได้ต่อแล้ว แล้วต่อไปก็จะเป็น stone บวก stone ก็ได้ coal เนาะ แล้วก็ stone บวก coal ก็ไม่ได้ กดเคลียร์ coal บวก coal ได้ gem แล้วถ้า coal บวก gem ก็ไม่ได้ มันก็เอา gem บวก gem ก็ไม่ได้ ocean บวก gem ก็ไม่ได้ เอา water มาก่อน เอา earth มา plant บวก water อีกรอบ life water อีกรอบ aquatic บวก water อีกรอบ ไม่ได้ เราเอา aquatic เดี๋ยวเราเอา aquatic บวกตั้งทุกอย่าง plant life sky ทุกอย่างนับจนถึงด้านบน บวกกับ plant ก่อนไม่ได้ เคลียร์ aquatic life mermaid อือแล้วก็ mermaid บวกกับ aquatic ก็ไม่ได้ ฮังก็ sky บวกอันนี้ก็ไม่ได้ แอร์บวก aquatic ก็ไม่ได้ time บวก aquatic ก็ไม่ได้ ลาวาบวกก็ไม่ได้ Wi-Fi บวกก็ไม่ได้ ocean บวกก็ไม่ได้ Gem บวกก็ไม่ได้ stone บวกก็ไม่ได้ อ่ะ เยอะมากตอนนี้ Gem บวกก็ไม่ได้ coal บวกก็ไม่ได้ stone บวกก็ไม่ได้ earth ล่ะ earth บวกก็ไม่ได้ Wind ล่ะ earth บวกกันก็ไม่ได้ fire อะ ก็ไม่ได้ water water ก็ไม่ได้ อ่า ผมจะลองรวมกัน ฮะ อะไรบวกกับอะไรอะ อ๋อ อ๋อ ใกล้ๆกันแล้วผมก็ทำแบบนี้ รัวๆ ไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้บ้าง ผมกดมั่วนะ โอ้ ได้คลาสด้วย Stone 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 เคลียร์ก่อน ผมจะเอา Perfection บวกกับ Air Plant บวกกับ Stone เคลียร์ Water ไม่ได้ Fire อย่าง ถ้าก็ลาวาบวกกับปะไฟบวกกับลาวาไม่ Mermaid บวกกับ water ก็ไม่ได้ บวกกับ gem Stone Earth ไอเมียนไหนได้เลยกดเคลียร์นะ มันเริ่มยากแฮะคลัสบวกกับ Perfection ก็ไม่ได้ครับ Energy Robux ว่าแล้ว Fire โอ้ Internal Flame Internal Flame บวก ไม่ได้ Wind ไม่ได้ Internal Flame Internal Flame ไม่ได้ Class บวกกับ Class ไม่ได้ Perfection บวกกับ Perfection Grab บวกกับ Energy ไม่ได้ Air บวกกับ Gem ไม่ได้ เดี๋ยวถ้า gem บวกกับน้ำก็ไม่ได้แฮะ Gem บวกกับ stone ไม่บวกกับ coal ด้วย Treasure Treasure นะ หีบสมบัติ หีบสมบัติบวกกับ หีบสมบัติไม่ได้ สมบัติบวกกับ mermaid ไม่ได้ หีบสมบัติบวกกับ internal flame ที่เราก็แอร์ไม่ บวกกับ gem ต้น โค ไม่ได้ ทิ้งไป Ocean ลาวา Air Sky อืม คิดก่อน ถ้างั้นถ้าเป็นนั้นผมก็จะลองเอาทุกอย่างออกมา ผมก็จะรวมนะ ผมเป็นคน ที่อยากรู้นะว่าถ้าผมเอาทุกอย่างออกมาจะเกิดอะไรขึ้น Corruption Aquatic Plant Life Air Sky Time Lava Wi-Fi Ocean หยินหยาง Gem Coal Stone Earth Wind Water Fire ก็มาใกล้ๆกันนะ ฮะ What ทำไมผมได้โกดอ่ะ ผมไม่รู้นะผมทำผมได้เดทด้วย ได้โอ้อะโวคาโดก็มี ดีมาก ผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อย <laughs> ผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อย ไม่รู้จะได้อะไร ผมกดคลิกรัวๆ ผมกดคลิกรัวๆ ฮันโอ้ ซีซัส ไม่ใช่ Jesus หรอ ได้มองด้วย ได้มองผมก็จะกดรวมรัวๆนะ ผมไม่รู้ผมผมกด โอ้ balance มี balance ด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอันพวกนี้ทำยังไง เดี๋ยว Jesus บวกกับ God เคลียร์ เอาอันนี้บวกกับ God Jesus Monk Necromancer เหรอ Feature Internal Flame กดรัวๆนะผมก็จะเอารัว มันไม่มีอะไรบวกกันไม่ค่อยได้ละ Water บวกกับ Earth ได้ Plant ลบ Water บวกกับไฟได้หยาง Earth บวกกับ Wind ได้ Dust Dust บวกกับ Wind อีกรอบ ไม่ได้ Dust บวกกับ Dust ไม่ได้ Dust บวกกับ Earth ไม่ได้ Dust บวกกับ Water ได้ Energy กลับเหมือนเดิม Dust บวกกับ Fire Spirit Spirit บวกกับ Earth Earthquake ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ Spirit Spirit ก่อน บวกกับ Wind Tornado Spirit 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 ออกมาอีกสองอือหือแล้วก็เอา Water Storm Fire ไม่ได้ เคลียร์ เอา แล้วก็เอา Earthquake บวกกับ Earth ไม่ได้ เอาเพิ่มแน่เลย Earthquake อ่ะเอาเพิ่มอีก เอาเพิ่มอีก บวกกับ Wind ไม่ได้ Fire Water ไม่ได้อ่ะผมก็กดเคลียร์ ผมก็กด เอ่ม Spirit บวกกับ Spirit ได้ Magic Magic บวกกับ Magic ได้ Scholar Scholar บวกกับ Scholar ไม่ได้อะไร ผมก็จะเอาออก ผมก็จะเอา Magic บวกกับ Magic ได้ Scholar อ๋อผมลืม Scholar บวกกับ Magic ไม่ได้ ทอร์นาโดบวกกับทอร์นาโดไม่ได้ ทอร์นาโดบวกกับ Storm ไม่ได้ Storm บวก Storm ได้ Hurricane Hurricane บวก Storm Hurricane บวกทอร์นาโดไม่ได้ Hurricane บวก Magic ไม่ได้ บวก Scholar Tornado Storm Spirit Earthquake ไม่ได้เลย Magic บวกกับ Scholar ก็ไม่ได้ Hurricane ก็ไม่ได้ ทอร์นาโดก็ไม่ได้ Storm ก็ไม่ได้ Earthquake Spirit Balance Dust เอาพวกนี้มาบวกมาบวกกันดูนะ ฮะ What ผมไม่รู้นั่นคืออะไรนะ เดี๋ยว สปิริต อันนี้บวกกับ Death โอ้ ฮาวาบวกกับ Scholar ไม่ได้ Magic ไม่ได้ วาบวกกับวาไม่ได้ Death บวกกับ Death ไม่ได้ เคลียร์ ฮึม แล้วผมจะเอาอะไรดี Spirit Earthquake Storm Magic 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 Scholar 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 Hurricane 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 ซีซีอันนี้แม่จะอ่านว่าอะไรแฮะ นี้ อันนี้ อันนี้ วาฟวาฟ วาฟ วาฟ แล้วก็โอ้พอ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  มันก็ขึ้นไปด้านบนแล้วของเจ้า ไม่ได้ ลบทิ้ง ลบทิ้ง Fire ไม่ได้ ลบทิ้ง ลบทิ้ง Wind บวกกับ Hurricane ไม่ได้ ลบทิ้ง แล้วก็ลบทิ้ง Earth บวกกับ Hurricane ก็ไม่ได้ ลบทิ้ง ลบทิ้ง ทีนี้เหลืออันนี้ แล้วก็บวกกับ Earth Water ได้ Waterfall แฮะ อืม เอา Waterfall เก็บก่อน แล้วก็เอา Wind ไม่ได้ อันท้าย Fire ไม่ได้ Magic มา Magic Magic ผมอยากรู้ Magic บวก Water Bubbles บวก Earth ไม่ได้ Wind What เท่นะเนี่ย บวกกับ Fire Ring of Fire บวกกับ Water ได้ Bubble อ้าว Earth บวกไม่ได้ผมก็ทิ้ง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 แต่ผมลองดูก่อนจำไม่ได้แหละ Magic เลื่อนไปด้านบน Earth ไม่ได้จริงด้วย Scholar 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 บวกกับ Water ไม่ได้ บวกกับ Fire ไม่ได้ บวกกับ Earth ไม่ได้ บวกกับ Wind ไม่ได้ ทิ้ง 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 ถ้าทำนี้ไม่ได้คงต้องจบคลิปนะ Earth ไม่ได้ Water ไม่ได้ Wind ไม่ได้ Fire ไม่ได้ ผมอยากรู้เลยอย่างหนึ่ง Ring of Fire บวก Ring of Fire ไม่ได้ Bubble บวก Bubble ไม่ได้ Charmer บวก Charmer ไม่ได้ Ring of Fire บวกกับ Charmer ไม่ได้ Bubble บวกกับ Ring of Fire ไม่ได้ Bubble บวกกับ Charmer ไม่ได้ Ring of Fire Bubble วันนี้บวกกันบวกกันบวกกัน ไม่มีไหนบวกกันได้แฮะ ใช่ไม่มีเลย มันก็ว่าบวกกับ bubble บวกกับ Charmer บวกกับ Ring of Fire ไม่ได้ Waterfall บวก Bubble ไม่ได้ Charmer บวก Waterfall ไม่ได้ ไม่ได้ Ring of Fire บวก Waterfall ไม่ได้ ว่าบวก Waterfall ไม่ได้ นี่บวกว่าบวก Waterfall ไม่ได้ อันนี้บวก Shimmer Bubble Ring of Fire ก็ไม่ได้อะไรเลย Balance บวกกับ Jesus ไม่ได้ Balance บวกกับ Spirit ไม่ได้ Balance บวกกับ Tornado ไม่ได้ Balance บวกกับ Magic ไม่ได้ อยากรู้ว่า Wave บวกกับ Spirit รอบไม่ได้ Wave บวกกับ Death ไม่ได้ Spirit ทิ้งบวก God ก็ไม่ได้ Death บวก God ได้ Devil Devil บวก Death ก็ไม่ได้ God บวก Devil ก็ไม่ได้ Ring of Fire บวก Devil ก็ไม่ได้ Devil บวก Devil ก็ไม่ได้ Charmer ก็ไม่ได้ Bubbles ก็ไม่ได้ Waterfall ก็ไม่ได้ Wave ก็ไม่ได้ เออ Wave ลืม ไม่ได้ อันนี้ เออลืม อือไม่ได้ Hurricane ก็ไม่ได้ <gasps> Squatter ไม่ได้ Magic ล่ะ ผมจบคลิปนะ อ่า ผมให้ดูทุกอย่างนะ ว่ามันต้องการต้องมันมีอะไรบ้าง ผมเผลอกดค้าอีกแล้ว Library อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นสีแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ Stone ก็คือ อันนี้นะดูด้านล่างได้เลย Coal ก้อนนี้ Gem ก้อนนี้นะครับ Ocean ก้อนนี้ Wildfire ก้อนนี้ หยินหยางก้อนนี้ ลาวาก้อนนี้ อันนี้ทำนี้ไม่รู้นะ ลองดูก่อนนะ แอร์ก็อะ three บวก three what น่าสงสัยกับแอร์แฮะ แอร์ก็คือ wind บวก wind ได้แอร์ใช่ไง แอร์บวกแอร์ได้ cloud แล้ว cloud บวก cloud ไม่ได้ what ทำไมมันมีต้นไม้ล่ะ life บวก cloud ได้ God plant บวก God ไม่ได้ แอร์บวกกับ Y ได้ sky ไม่เข้าใจเลย ก็เป็นว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> Air sky บวกกับ air ก็คือบวก air ไม่สิ air บวกกับ wind นะ water บวกกับ earth time บวกกับ tree tree คืออะไรอ่ะ what เราไม่เข้าใจ aquatic บวกกับ water อืมอืมเดี๋ยว aquatic ไม่มีอะไรหรอ อ๋อ นี่ไง mermaid แม mermaid ไม่มีอะไรอะ maid ไม่มีอะไรเลย แปลก ต่อไปก็ Energy ก็เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ดูได้เลยอะอะไรอีกแล้วสงสัยแฮะแม็กมาผมไม่มี อันนี้ถ้าอย่างนี้นะอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อันนี้ นี้ นี้ ดูได้เลยครับ โอ้นี่เท่เนี่ย มองนะ Balance Dust Spirit Earthquake Tornado Storm Magic Scholar Hurricane อันนี้ไม่แน่ใจแฮะว่า Waterfall Bubble Summer Ring of Fire เอาด้านบนนะ Cloud ใช่ครับ สวยดีนะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโมชั่นมากเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แต่ผมอยากรู้อันนี้หนึ่งหนึ่งนะ มันคืออะไรฮะยี่สิบผมไม่แซดอันใหม่ อ่า ผมจะโลนี้อันหนึ่งนะ แซดอีกแล้ว แซด ผมจะโลให้ได้ไซเคิลนะ อยากรู้อ๋อ What ได้ไซเคิลนะ ไซเคิลอีกรอบ ห้าสิบ โลอีก ได้โปรดภูผู้อันนี้โลสามนะ ไม่ได้อะไร รอบสุดท้ายนะเบ๊ะไม่ใช่สิ ใช่รอบสุดท้ายจริงแล้ว หรือเปล่า ยังไม่เลย อ่า แล้วผมก็อยากรู้ฮะคืออะไร อ๋อ เป็นการได้รับได้รับตังค์นะ ผมจะสุ่มอันนี้รอบท้ายนะ โอเคนะ บาย